สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะโม Channel วันนี้ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของชนเผ่าเผ่าหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ ไกลออกไปทางทิศตะวันตกจากหมู่บ้านของเรา เดินทางค่อนวันที่นั่น เขาเรียกภูขี้เถ้า ผางอก ดอยเปือย เป็นภูเขาใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกัน ติดเป็นทิวยาวเหยียด บนภูเขาแห่งนั้น มีป่าไม้นานาชนิด พวกไม้ไผ่ป่า ไม้ลวก ไม้บง ขึ้นเต็มไปหมด ลำต้นของมันงามเหลือเกิน เหมาะที่จะเอามาใช้งานเป็นอย่างยิ่ง ต่ำลงไปเบื้องล่าง ตามหุบเขา มีสายน้ำไหลริน ตลอดปี น้ำใสไหลเย็น เป็นที่พักผ่อน อาบกิน ทั้งคนและสัตว์ ผมกับตาสุย พากันไปที่นั่นบ่อยๆ มันเป็นที่ของคนภูเขาเผ่าหนึ่ง เป็นชนกลุ่มน้อย มีภาษาพูดของตัวเอง ยากที่เราท่านจะเข้าใจ จะว่ากะเหรี่ยงหรือ ผมก็ว่าไม่ใช่ แต่งตัวคล้ายพวกแม้วทางภาคเหนือ ผมไม่ทราบประวัติว่า พื้นเพพวกนี้มาจากไหน เมื่อผมเข้าไปทำไร่ในปีนั้น ก็ได้ยินใครต่อใคร พากันเรียกพวกนี้ว่า ซาบน คงจะมาจากคำว่า ชาวบน เพราะพวกนี้ชอบอยู่ที่สูงๆบนภูเขา พวกนี้มีความเป็นอยู่ล้าหลังมาก บ้านของพวกนี้ก็คือป่าที่รกทึบ มืดครึ้มด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย และซอกหิน ที่มีน้ำซึมซับอยู่ตลอดปี คนพวกนี้จะอยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ปลูกกระท่อมเป็นเพิงพักอยู่ชั่วคราว ปลูกพืชไร่ปีสองปี ก็ย้ายไปอยู่แห่งใหม่ ที่ผมกับตาสุยไปหาคนพวกนี้ ก็เพื่อเอาสินค้าไปแลกของป่า มีหวาย ขี้ผึ้ง น้ำมันยาง น้ำผึ้ง ขี้ใต้ แก่นคูน และหนังสัตว์ สินค้าของพวกเราก็มีพวกเสื้อผ้า ยารักษาโรค และเกลือ ถ้าให้เงินดูเหมือนพวกนี้จะไม่ต้องการเท่าไหร่ มีเงินแล้วไม่รู้ จะไปซื้อของที่ต้องการได้ที่ไหน สมัยนั้น จุดที่ผมเล่านี้ มันอยู่ไกลสุดกู่ กลางดงดิบแท้ๆ ยากที่คนจะบุกเข้าไปถึง ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ คนภูเขาพวกนี้ ร่างกายแข็งแรง สามารถอาศัยอยู่ในป่าทึบ ที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย งู แมลงมีพิษ และไข้ป่าที่ลุมเล้า อยู่ตลอดฤดูกาล พวกเขาอยู่กันได้ไม่เดือดร้อนอะไร ถ้าเป็นคนอย่างพวกเราผู้เจริญ เคยอยู่แต่ในเมือง ลองเข้าไปอยู่อย่างนั้นบ้าง ผมว่าต้องพลาดท่าเสียทีกับพวกโรคภัยไข้เจ็บแน่ๆ หรือไม่ก็พวกสัตว์ร้ายนานาชนิด ทั้งนี้ก็เพราะคนอย่างเราเราท่านๆ ถ้าเข้าไปอยู่ป่า ก็พยายามจะทำให้ป่ากว้างใหญ่ให้มาเข้ากับตัวของเรา ซึ่งเป็นไปได้ยาก ส่วนคนภูเขาพวกนี้ พยายามทำตัวให้กลมกลืนกับป่า เข้ากับป่า คนภูเขาพวกนี้ ถือว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของป่า จึงดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นสุขตลอดมา อาวุธคู่มือของคนภูเขาพวกนี้ก็คือ หอก ธนู ลูกดอก หน้าไม้ และแหลนเหลา ช่างเหล็กของพวกเขาได้รับการถ่ายทอดวิชา สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เครื่องมือเครื่องใช้ ประกอบขึ้นอย่างง่ายๆ ตามมีตามเกิด เครื่องสูบลมใช้หลอมเหล็กทำด้วยหนังกวาง ค้อนทุบตกแต่ง และทั่งตีเหล็ก เป็นปุ่มๆ แสดงว่าใช้งานมานาน เขาใช้เครื่องมือตีเหล็กเหล่านี้แหละ สร้างเครื่องมือล่าสัตว์ขึ้นมาใช้เอง หมู่บ้านของคนภูเขา มีเป็นหย่อมๆ กระจัดกระจาย ทั่วไปในดงดิบบนหลังเขา กระท่อมแต่ละหลัง มุงด้วยใบไม้ หรือไม่ก็หญ้าแฝก หญ้าคา ฝาบ้าน กั้นด้วยใบชาดใบถุง ซึ่งมีทั่วไปในป่า รูปร่างของกระท่อม เป็นเพิงหมาแหงน ปลูกติดกับพื้นดิน สร้างพอได้อยู่ชั่วคราว อย่างดีที่สุด ก็ใช้ไม้ลวก ไม้ไผ่ทำ วัสดุต่างๆ เท่าที่หาได้ ในป่าทั้งนั้น พวกเขาทำที่อยู่อาศัย ไม่พิถีพิถันอะไรเลย ตามปกติ คนภูเขาพวกนี้ ออกจากดงทึบที่อาศัยอยู่ นอกจากมีความจำเป็น จะต้องติดต่อแลกเปลี่ยนสั่งของ จากชาวบ้าน ชาวป่าอย่างพวกเรา ซึ่งอยู่ในป่าเหมือนกัน แต่พวกเรา เป็นคนที่เจริญแล้ว และอยู่ห่างจากพวกเขาออกมาอีก สิ่งที่คนภูเขา ต้องการมากที่สุด ก็คือเกลือ เกลือที่ดูเหมือนจะไร้ค่า สำหรับในเมือง แต่คนภูเขา ต้องการมันมาก มันมีค่าสูง เกลือเพียง1หรือ2กำมือ บางทีเราก็แลกกับน้ำผึ้งป่า ได้ตั้ง 2-3 กระบอกไม้ไผ่ พวกพรานอย่างผม หรือคนอื่น จึงชอบแลกเปลี่ยนสิ่งของ กับคนพวกนี้ ก็มันกำไรนี่ครับ แม้จะลำบากตอนเข้าไป และตอนลำเลียงออกมา คิดแล้วก็คุ้มอยู่ ใครไม่ทำก็โง่ละ แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะทำได้ทุกคนเสมอไป บางคน มีความโลภเห็นแก่ได้ในสิ่งที่ไม่บังควร เข้าไปได้เพียงครั้งเดียว กลับไปอีก ก็เป็นอันตราย ด้วยเหตุนี้จึงไม่ค่อยมีพรานหรือพ่อค้าคนไหน กล้าไปติดต่อกับคนพวกนี้ ถ้าเข้าไปไม่ถูกทาง มันมีอะไรรอบตัว เมื่อคนอื่นทำไม่ได้ จึงเป็นโอกาสของผมกับตาสุย เข้าไปติดต่อ ทำมาหากิน ค้าขายกับคนภูเขาพวกนี้ ไปบ่อยๆ จนคุ้นเคยกันดี หัวหน้าเผ่า ต้อนรับผมกับตาสุย เป็นกันเอง เพราะไปคราวใด เราก็มีของฝากพิเศษ ไปกำนันหัวหน้าเผ่าทุกคราว การติดต่อค้าขายของคนภูเขา ก็พูดภาษาคนเมืองอย่างเรา แต่สำเนียงแป่งๆ พอฟังรู้เรื่อง ส่วนภาษาพวกเขา เขาพูดติดต่อกันเอง เราไม่สามารถรู้ได้ แม้จะมีความเป็นอยู่ล้าหลัง แม้จะยอมแลกของมีค่า กับเครื่องยังชีพในราคาถูกก็ตาม แต่เท่าที่ผมสังเกต คนพวกนี้ก็มีศีลธรรมเหมือนกัน เคยมีพรานและพ่อค้าของป่าบางคน เอาของไปขอแลกกับผู้หญิงของเขา ปรากฏว่าพวกนั้นโกรธมาก ไม่คบหาอีกเลย ดีไม่ดีจะได้เป็นศัตรูกัน แต่ถ้าถูกใจเห็นว่าเราเป็นมิตรแท้ เขาก็อยากหาคู่นอนให้เราเหมือนกัน แต่ผมกับตาสุย ไม่สนใจข้องแวะกับสิ่งเหล่านี้ ปฏิเสธความหวังดีของเขาไป เราคงคบหาและค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ด้วยความสนิทสนม และถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คนภูเขาพวกนี้เป็นพวกขี้อาย หวาดระแวงตลอดเวลา แต่ถ้าสามารถผูกมิตรทำให้เขาไว้วางใจได้แล้ว จะได้รับประโยชน์จากพวกนี้มากทีเดียว ไม่ว่าการแกะรอยสัตว์ หาของป่าที่เราต้องทำการมาให้ ตลอดจนเป็นแบบอย่างให้เราในการดำรงชีวิตในป่า คนภูเขาที่ว่านี้ดำรงชีพอยู่ด้วยการล่าสัตว์ ดักสัตว์ ทำไร่บนภูเขาเล็กๆน้อยๆ ปลูกข้าวไว้พอได้กิน ไม่เป็นโลเป็นพาย แต่กลับไม่ขาดแคลนพืชผัก เพราะหาได้ทั่วไปในถิ่นที่พวกเขาอาศัยอยู่ แต่พวกเขากลับขาดแคลนเนื้อสัตว์ ทั้งๆที่มีอาชีพเป็นพราน และมีสัตว์ใหญ่ให้ล่ามากมาย เหตุที่เป็นดังนี้ก็เพราะอาวุธที่ใช้ล่าสัตว์ และเครื่องมือดักสัตว์ล้าสมัย ยังไม่มีคุณภาพดีพอ อาวุธล่าสัตว์ของคนภูเขา ที่ยิงได้ระยะไกลก็คือ หน้าไม้และธนูอาบยาพิษ เขาทำจากซากแมลง มีพิษสีเหลืองเข้ม มันจะได้ผลดีอยู่ อาจทำให้สัตว์ที่ถูกยิง เป็นอัมพาตหรือตายได้ในทันที ถ้ายาพิษค้างนานก็เสื่อม หรือสัตว์ใหญ่เกินไป บางทียาพิษก็ไม่ค่อยได้ผล ส่วนใหญ่ จึงได้สัตว์มาทำอาหาร โดยการดักในป่าบางแห่ง จึงเต็มไปด้วยกับดัก ทั้งบนต้นไม้ และพื้นดิน การเดินป่าต้องระมัดระวัง เหลียวซ้ายแลขวา มีคนเดินป่า ตายเพราะโดนกับดักสัตว์ มามากต่อมาก กับดักสัตว์ต่างๆ ทำขึ้นแบบง่ายๆ ที่ดักบนต้นไม้ เป็นหอก ถ่วงน้ำหนักด้วยท่อนไม้ แขวนให้ใบหอก ทิ่มปลายลงมาจากกิ่งไม้ เหนือด่านสัตว์ มีเถาวัลย์พาดขวางทางไว้ แล้วโยงไปถึงหอก มีไม้ขัดเป็นไก ถ้าสัตว์เดินมาถูกเถาวัลย์ จะไปกระตุกปลดไก แล้วหอกก็พุ่งลงมาแทงสัตว์ทันที อีกแบบหนึ่งก็เหมือนจันห้าว ทำคันโก่งเหมือนสายธนู เอาหอกปลายแหลมเป็นลูก เอาเถาวัลย์พาดทางเดิน ของสัตว์เช่นกัน แล้วโยงอีกเส้นไปปลดไก พอสัตว์เดินผ่าน เท้าไปเตะเถาวัลย์ ก็สะเทือนไปถึงเส้นปลดไก และหอกที่ถูกรั้งไว้ ด้วยสายธนูก็วิ่งออกจากแอ่ง ส่วนตามพื้นดินนั้น พวกเขาขุดหลุมพรางเอาไว้ เอาไม้ไผ่มาจักเป็นตอกเส้นใหญ่ๆ สานเป็นตาตะแกรง ลิดใบไม้ วางตรงกลาง แล้วเอาไปวางพาดปากหลุม เอาดิน วางบนตะแกรงที่มีใบไม้รอง เกลี่ยดินให้เสมอกันกับพื้นดิน สัตว์เคราะห์ร้ายตัวใด ก้าวมาเหยียบที่หลุมพราง ก็จะยุบลงไป ถูกไม้เสียบ ที่ปักไว้ก้นหลุม เสียบเอา หลุมพรางชนิดนี้ เคยมีสัตว์ใหญ่ๆตกลงไป เช่นวัวกระทิง หมูป่า กวางหรือเก้ง ถ้าได้สัตว์ใหญ่ๆอย่างว่าก็สบายกันไปหลายวัน คนภูเขาพวกนี้ชอบกินเนื้อลิงมาก แต่กว่าจะได้มากินแต่ละครั้ง เลือดตาแทบกระเด็น เพราะลิงเป็นสัตว์อยู่สูง และแสนรู้ มันรู้ว่าคนเป็นศัตรู และจ้องจะเอาชีวิตมัน มันยิ่งซ่อนเร้น หลบหลีกไปไกล กว่าจะได้กินลิง กินข้างแต่ละตัว พวกเขาต้องใช้ความอดทน ซ่อนตัวอยู่ในที่ลับ คอยให้ลิงเผลอลงมาใกล้ๆ จึงใช้หน้าไม้ยิงเอา ครั้งหนึ่ง ตาสุยช่วยยิงลิงให้ตัวหนึ่ง แต่ลิงติดค้างอยู่สูงมาก พวกนั้นไม่ย่อท้อ ปีนต้นไม้ขึ้นไปเอาซากลิง คล่องแคล่วพอๆกับลิง เนื่องจากอาหารการกิน ฝากไว้กับป่า จึงมีการขาดแคลนอยู่บ่อยๆ เพราะเขาต้องออกหา จับพวกแมลง สัตว์เลื้อยคลาน หาไข่นก ไข่ไก่ป่า และเที่ยวยิงพวกสัตว์เล็กๆ กินไปตามเรื่อง แต่ถ้าโชคดีได้สัตว์ใหญ่สักตัว พวกเขาจะพากันสนุกสนานเป็นพิเศษ ผมกับตาสุยเคยไปนอนค้างอ้างแรมกับคนพวกนี้ พาพวกเขาออกล่าสัตว์ ให้พวกเขาเก็บของป่ามาให้ เราจึงเป็นมิตรที่ดีต่อกัน กลางดงดิบที่คนภูเขาอาศัยอยู่ นอกจากเป็นถิ่นของสัตว์ป่าต่างๆแล้ว ยังเป็นที่อาศัยของแมลง และสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษ เช่น งู งูนานาชนิด พิษของมันร้ายแรง พอที่จะทำให้คนตายได้ในชั่วพริบตา เช่นงูจงอาง งูเห่า ผมเห็นคนภูเขาจับงูได้อย่างสบาย เขามีวิธีของเขา จับงูเป็นๆนี่ครับ จับได้แล้ว ก็เอามาฆ่า ทำอาหารกิน พวกงูเห่า เวลาพบคน จะชูหัวแผ่แม่เบี้ย มันสามารถพ่นพิษใส่ศัตรูได้ง่ายๆ เวลามันโกรธหรือตกใจ มันจะชูคอแผ่แม่เบี้ย แต่แทนที่มันจะฉกเหมือนงูทั้งหลาย มันกลับเอาหัวเอนไปข้างหลัง ชี้เขี้ยวตรงไป ฝังศัตรูของมัน แล้วหดกล้ามเนื้อ รัดต่อมน้ำพิษ มีน้ำสีเหลือง พุ่งออกจากรูที่ปลายเขี้ยวเป็นสองสาย ถ้าถูกตามผิวหนัง ก็ไม่สู้จะร้ายแรงนัก หากบังเอิญถูกบาดแผล ที่เรามีอยู่ก่อนแล้ว พิษจะซึมเข้าสู่หัวใจ อย่างรวดเร็ว ร้ายที่สุดก็คือ ถ้าทุกในตา จะบอดทันที อาจมีคนนึกว่า ตาอยู่ที่สูง ทำไมถูกพิษงูได้ แต่ความจริง เจ้างูเห่านี้ ไม่รู้เป็นอย่างไร ดูเหมือนมัน จ้องจะเล่นงานลูกตาศัตรูของมัน ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ดูเหมือน กับมันรู้ว่า จุดอ่อนของศัตรู และยิงได้แม่นยำเสียด้วย การฉีดพิษครั้งแรก ผู้รู้บอกว่า มันอาจฉีดได้ไกลถึง9 ฟุต ครั้งที่สอง ราว5 ฟุต ครั้งที่สามอาจหยุดอยู่แถวปากของมัน ถ้าเป็นอย่างผู้รู้ท่านว่า เวลาท่านได้พบมันหรือบังเอิญเผชิญหน้ากับงูเห่า ก็ให้ระมัดระวังกันไว้ เดี๋ยวจะพลาดเข้า ถูกมันพ่นพิษใส่ตา ผมเห็นคนภูเขาหลายคน สามารถจับงูเห่าได้ และ สารพัดงู ล้วนแต่ งูมีพิษเป็นๆ แต่บางคนก็พลาดท่าเสียที โดนงูเล่นงาน ต้องอาศัยหมองูรักษา ประเพณีอย่างหนึ่ง ของคนภูเขา คือการนับถือผี หากคนในหมู่บ้านเจ็บป่วยลง ก็จะหาหมอผีประจำหมู่บ้าน มาขับไล่ ทำพิธีลมควัน ผมเคย หายาแก้ไอ แก้ปวด ยาแก้บิดท้องร่วง เข้าไปบำบัดรักษาคนพวกนี้ ใหม่ๆ ไม่มีใครยอมรับ ต่อมา ก็ดีขึ้น ถ้าคนในหมู่บ้านตายลง เขาจะฝังไว้ในกระท่อม ที่คนนอนตาย แล้วอพยพเคลื่อนย้าย ไปอยู่แห่งใหม่ การเคลื่อนย้าย ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพราะทุกคน ไม่ได้มีสมบัติอะไร นอกจากหม้อข้าวหม้อแกง เสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม ผ้าพันกาย เวลาหนุ่มสาวแต่งงาน เป็นผัวเป็นเมียกัน ก็มีการกินเลี้ยงรื่นเริง กันตามประเพณีของเขา แต่แล้วพอพิธีเสร็จสิ้นลง หนุ่มสาวจะต้องออกไปสมสู่หลับนอน กันกลางป่า ทำซุ้มนอนตามพื้นดิน หักเอากิ่งไม้ใบหญ้ามาปูนอน ครบ3 คืน จึงพากันกลับเข้ามายังหมู่บ้าน รีบดำเนินชีวิต เป็นคู่ผัวตัวเมีย เกิดเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสังคมใด เหล่าใด อยู่บนเขา หรืออยู่ในเมือง ชีวิต ย่อมผูกพันไว้กับครอบครัว และชุมชน มีหัวหน้าปกครองคอยดูแลทุกสุข ชีวิตมนุษย์ เริ่มจากการเป็นผัวเป็นเมีย แล้วก็มีลูก กลายเป็นพ่อแม่ลูก ผูกพันกันไว้โดยความรัก ต่างก็ต้องดิ้นรน หาใส่ปากใส่ท้อง และสืบพันธุ์กันตามธรรมชาติ เพื่อให้เผ่าพันธุ์ยังคงอยู่ไม่สูญสิ้น ไปจากโลกนี้ คนภูเขาก็เช่นเดียวกันกับคนในเมือง ผมเองแม้จะเป็นคนในเมือง ผู้ได้รับการศึกษาดี และผ่านความเจริญมา ผมก็ไม่เคยดูถูก ดูหมิ่น คนภูเขาพวกนี้ กับเวทนาสงสาร ถ้าเขาต้องมีชีวิต อยู่ตามธรรมชาติแท้ๆ การแสดงออกอย่างน้ำใสใจจริง ที่ผมมีต่อคนพวกนี้ทำให้มิตรภาพของเรายั่งยืนตลอดมา คนเราไม่ว่าคนเมือง คนภูเขา ความรู้สึกนึกคิด ไม่ได้แตกต่างกันเลย คือใครดีต่อเรา เราก็ดีด้วย ความเอื้ออารี ซึ่งกันและกัน ความไม่เอาเปรียบ ซึ่งกันและกัน อยู่ที่ไหนก็มีความสุข ทุกครั้งที่ผมกับตาสุยทำประโยชน์ให้แก่คนภูเขา พวกเขาจะสำนึกบุญคุณไม่เคยลืม มักจะหาทางตอบแทนเราเสมอ ผมรักคนภูเขาพวกนี้ พวกเขาไม่ใช่คนป่าเถื่อนอะไร หากเรามีความบริสุทธิ์ใจต่อเขา เขาก็คือเพื่อนร่วมโลกผู้แสนดี ผมติดต่อค้าขายกับคนพวกนี้อยู่ระยะหนึ่ง ก็ไม่ได้กลับเข้าไปอีก ด้วยเหตุผลบางประการ แต่ก็ยังมีคนภูเขาบุกบั่นลงมาติดต่อค้าขายกับผมถึงในไร่ ผมกับตาสุยก็ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองกับทุกคน หลายปีต่อมาจึงเลิกติดต่อกัน ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ